สวัสดีค่ะ วันนี้ซาร่าจะพาทุกคนไปเที่ยวที่เมืองคองเชียงใหม่นะคะ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เมืองคองจังหวัดเชียงใหม่ ก่อนที่จะไปถึงเมืองคองก็ผ่านบ้านถ้ำนะคะ บ้านถ้ำไปเลยค่ะ ไปกับน้องซาร่ากันนะคะ วันนี้น้องซาร่าจะพาเที่ยวเมืองคองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะภูเขา เจอภูเขาแล้วก็เจอธรรมชาตินะคะ ต้นไม้เยอะแยะมากมายร่มรื่นมากเลยค่ะ ทุกคน มาแล้วค่ะมาถึงคาเฟ่เมืองคอนนะคะ คาเฟ่เมืองคอนคาเฟ่นี้ก็สวยมากค่ะ วิวภูเขาบรรยากาศทุ่งนาเขียวขจีเขียวสวยมากเลยค่ะ ต้นกล้าสวยมาก ต้นข้าวสวยมากเลยค่ะกำลังเขียวกำลังดีเลยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ทุกคน แนะนำทุกคนมาเที่ยวนะคะ เมืองคองนะคะ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ทุกคน น้องสาราก็ได้สั่งน้ำสั่งอะไรมาทานกันนะคะ ทุกคน แล้วก็ นี่นะคะ ให้ชมบรรยากาศค่ะ ทานน้ำเสร็จทานอะไรเสร็จก็ขอถ่ายรูปสวยๆกับวิวสวยๆร้านกาแฟสวยๆวิวภูเขาวิว ทุ่งนานะคะสวยๆนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วก็จะข้ามน้องซาร่าก็จะข้ามมาทานข้าวที่ฮักเมืองคองนะคะ ร้านอาหารนี่นะคะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะคะ นะคะฮักเมืองคองนะคะ เสร็จแล้วก็ขอถ่ายรูป ก่อน กลับก่อนนะคะโม นี่นะคะ บรรยากาศเมืองคอนสวยมากเลยค่ะเมืองคองเมืองคอง ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เมืองคอง นี่ค่ะ บรรยากาศดีวิวดีมากเลยค่ะทุกคน ลงเขามาเสร็จจากเมืองคองเสร็จก็มาแวะถ่ายรูปกับ แหล่งผีเสื้อหน่วยผาตั้งนะคะ ผีเสื้อนะคะ แหล่งผีเสื้อผีเสื้อเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ผีเสื้อตัวสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน บินมา ธรรมชาติสวยงามมากแล้วก็สัตว์ ถ้าธรรมชาติสวยสัตว์ก็มา สัตว์ก็จะเยอะแยะมากมายแล้วสวยนี่ก็ขอแวะถ่ายรูป จุดเช็คอินตรง เมืองคอนแล้วก็เชียงดาวก่อนนะคะ ก่อนกลับนะคะทุกคน สวยมากค่ะ แนะนำมาเที่ยวนะคะ เมืองคอนแล้วก็ เชียงดาวนะคะ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ แนะนำให้ทุกคนมาเที่ยวนะคะนี่ค่ะ ก่อนถ่ายกลับก็ถ่าย